สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง BBkmm นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสุ่มกล่องนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่เลยครับกล่องนี้เลยครับทุกคน ซึ่งเป็นกล่องที่เข้ามา สองสาม วันได้แล้วมั้ง ลักกี้สปินนะครับ เป็น พี ดี พี นะครับทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันหน่อยแล้วกันครับ ครับชุดแรกครับ ชุดสาวกมังกรครับทุกคนเป็นชุดม่วงนะครับ ก็สวยนะครับ แต่ผมเฉยๆนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเอ่อทอมสันนะครับ ทุกคนนี่ครับ ก็สวยดีครับทุกคน แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับ นี่เลยครับเป็น บูทันเดอร์นะครับ ทุกคน นี่เลยครับ ก็ไม่มั่นใจว่ามาแล้วยังนะครับ แต่ว่าผมทองอันเนี้ย เห็นคนอยากได้กันเยอะครับ ผมก็อยากได้ทุกคน ใช้สองร้อยนะครับ ซึ่งชุดใช้ห้าร้อยครับทุกคนเป็นชุดแดงนะครับ ปืนโอ้โหปืนห้าร้อยห้าสิบเลยครับ แล้วก็ ชุดชมพูนะครับ ทุกคนนี่ครับ ชุดท่องเปลวไฟครับทุกคนก็ถามว่าเท่ไหมผมว่าสวยเลยนะ เอาจริงชุดนี้เท่เลยนะ แล้วก็ทรงผมหน้ากากก็เท่เหมือนกันทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นชุดมัมมี่ดำครับ ซึ่งผมมีอยู่แล้วครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ใช้อย่างละสองร้อยทุกคน ถ้าเป็นหัวนะครับ ก็ร้อยเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันเลยนะครับ ผมอยากจะสุ่มสัก ห้าสิบกล่องครับ ก็ถือว่าไม่แพงครับสองร้อยเจ็ดสิบ ยู ซี นะครับ โอเค เดี๋ยว เราไปลองกันเลยครับ ไปครับ สิบกล่องนะครับ เอ่อสองร้อยเจ็ดสิบ ยู ซี ครับทุกคน โอเคครับ เอ่อ ลืมบอกครับ ยี่สิบ กล่องแรกนะครับ จะได้เศษด้วยนะครับ เป็นเศษเพชรแดงนะครับ แล้วก็ สี่สิบ เป็นเศษท้ายนะครับ เจ็ดสิบ กล่องจะได้เหรียญ สี่สิบ เหรียญนะครับ ร้อยกล่องได้เหรียญ หกสิบ เหรียญนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กล่องได้เหรียญ แปดสิบ เหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญผมมีอยู่ สี่ร้อย กว่าเหรียญแล้วทุกคน ไปครับ กล่องที่เท่าไหร่ ยี่สิบ ทุกคน โอ้โห เหรียญล้วนครับ คือผมมาสุ่มวันหลังแล้วด้วยทุกคน วันหลังๆก็อาจจะเกลือทุกคน ลองข้ามเลย โอ้โห เกลือครับ สามสิบกล่องครับ ก็ ยังไม่ได้อะไรครับ สิบ สิบ ยู ซี ครับ กล่องแรกของวันนะครับ มาต่อครับ กล่องที่ได้ สี่สิบทุกคน อือหือ ฝั่งนี้รัวๆเลยครับ อือหือ เกลือครับทุกคน รับของก่อนครับ ขออนุญาตสุ่มเกลืออันอื่นก่อนทุกคน เพราะเกลือดีเหลือเกิน
Are we gonna play now? Ready for the show? I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break
แล้วก็มีกล่องแมวด้วยครับทุกคน กล่องแมวมันวันแรกมันจะศูนย์ศูนย์ ยู ซี ทุกคน แล้วก็มันก็กลายเป็นสอง ยู ซี ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ลองกดดู เนี่ยครับ แล้วก็ ก็เพิ่มเป็นยี่สิบ ประมาณนี้ครับ ก็เฉยๆครับกล่องนี้ผมไม่ได้ชอบอะไรเลยนะครับ เหมือนเป็นแมวนินจาทุกคน ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบก็ลองดูได้ครับ แต่ผมไม่ชอบนะ เฉยๆ โอเคครับ มาต่อครับ เราไปผ่านไปสี่สิบกว่ากล่องแล้วทุกคน มาครับ กล่องที่เท่าไหร่ กล่องที่ห้าสิบทุกคน มาหน่อย มาหน่อย อือหือ โอ้ ไม่ได้ของเลยทุกคน ขอ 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 ขออีก ขออีก โอเค ข้าม ผมอยากได้ทรงผมอะ ต่อครับ กล่องที่ได้ เจ็ดสิบทุกคน ฟึบ เกลือจัดครับ ผมว่ากล่องแบบนี้เราต้องสุ่มแบบ แบบวันแรกๆนะ ผมก็ปล่อยมาหลายวันแล้วเหมือนกันทุกคน โอเค อ่ะ อ่ะ อีกกล่อง กล่องสุดท้ายครับ กล่องที่แปดสิบครับทุกคน ไม่อยากสุ่มเยอะครับ มันวันนี้มันรู้สึกมันเกลือครับทุกคน โอเคครับ เรียบร้อยทุกคน ก็เค็มครับทุกคนนะครับ สรุปคือไม่ได้อะไรเลยครับ เอาเป็นว่าเราแลกดีกว่า ผมว่าแลกคือจบนะครับ ผมสีทองครับ ก็คืออันเดียวเลย อย่างอื่นเฉยๆครับทุกคน โอเคครับ นี่ครับ ผมสีทองครับทุกคน โอเคครับ ก็ ถือว่าแลกมาครับทุกคน เป็นผมทองครับทุกคน ก็ใครสุ่มกันแล้วบ้างนะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับ เกลือไม่เกลือนะครับ ก็คอมเมนต์กันได้นะครับทุกคน แต่ผมเกลือครับ รอบนี้แบบเกลือมากๆครับทุกคน ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครจะเติม uc ก็กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่า search ในเพจก็ได้นะครับ BBkmm นะครับ uc ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม
สำหรับใครนะครับที่กำลังหาร้านเติม uc ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอแนะนำเพจเติม uc by Admin X-Force นะครับ เพียงแค่ใช้ ไอ ดี ตัวละครแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ ก็สามารถเติมได้เลยนะครับ โปรโมชั่นนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เติมถูกเติมเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผม
Gonna play now, ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my